สวัสดีครูบาอาจารย์แล้วก็คุณที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินมี2เรื่องสำคัญจะมาแจ้ง เรื่องแรกคือ ขอบคุณผู้สนับสนุน และก็ขอบคุณผู้ร่วมสร้างอริยสถาปัตย์สถาน ที่จังหวัดอุบลราชธานี ทุกท่านนะคะ ทั้งท่านที่ไม่ได้เดินทางไป และก็เดินทางไป ก็ทุกอย่างสำเร็จจบลงได้ด้วยดีค่ะ สิ่งที่พวกเราร่วมสร้างกันนะคะ มันจะไม่ใช่ของใครคนใดเลย มันจะเป็นของแผ่นดิน มันจะเป็นของโลกค่ะ ฉะนั้นไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของได้ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2565 ค่ะ กลุ่มคนเล็กๆจากทางช่องพวกเราไปกัน ได้ไปพบปะกันที่สถานที่ที่เราไปร่วมสร้าง ทุกคนมาด้วยจิตวิญญาณเนื้อแท้ของตัวเองแท้ๆเลยค่ะ ก็เป็น lightworker รุ่นคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนนำกุญแจส่วนตัวของตัวเอง มาร่วมสนับสนุน lightworker ยุคใหม่ อย่างแอดมินก็ไม่ค่อยรู้จัก ไม่รู้จักใครกลุ่มไหนเลยค่ะ พวกเราเจอกันแล้วมันก็จะมีความรู้สึกที่แปลกประหลาดพิศวงค่ะ มันก็เป็นความรู้สึกอะเนาะ มันเป็นเฉพาะบุคคลจริงๆ ส่วนจุดประสงค์ที่สร้างนะคะ ก็แจ้งไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะ ปรับคลื่นพลังงานโลกพลังงานจักรวาล สู่ความสมดุล ก็เทียบเหมือนประตูมิติอะค่ะ จะเป็นพลังงานหลายมิติที่ตรึงความสมดุลไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือปรับภพภูมิ ภพภูมิที่บิดเบี้ยวก็จะคืนสู่ความสมดุล ก็ยังมีทั้งส่วนที่อยากจะปรับสมดุล อยากจะอยู่อย่างสงบสันติ หลายๆภพภูมิเขาก็โกลาหลเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ เหมือนโลกเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งส่วนที่แบบอ๋องงๆเกิดอะไรขึ้น มีทั้งส่วนที่แบบว่ารู้แล้ว แล้วก็อยากจะสงบ อยากจะสันติ อยากจะกลับสู่ความสมดุล ก็มาร่วมมือร่วมใจกันค่ะ แล้วก็จะสังเกตเห็นนะคะ ช่วงนี้ตัวตายตัวแทนมันก็จะเกิดขึ้นเยอะหน่อย แล้วก็เชื่อมต่อมิติ ก็จะเป็นลักษณะเปิดปิด เหมือนแบบประตูไหน ควรจะปิดทำความสะอาด ประตูไหนเปิดทำงานได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ภายในอริยสถาปัตย์สถาน จะมีสิ่งสร้างหลักๆ 3 อย่างค่ะ คือหนึ่งตอนนี้ที่เรากำลังเร่งอยู่มากๆคือเรือนรับรอง เพื่อจะต้อนรับผู้ร่วมสร้างกลุ่มแรก เพื่อที่จะเข้าไปปรับคลื่นพลังงานค่ะ ก็จะลักษณะเหมือน ปฏิบัติธรรมค่ะไปถึงตรงนั้นแล้วมันเหมือนแบบเราต้องเริ่มใหม่อะค่ะ ต้องเหมือน reset ตัวเอง เพราะว่าพลังงานมันเปลี่ยนนะ แล้วเราจะไปใช้สิ่งเดิมต่อได้ไง เราต้องไปปรับไปจูนไปเคลียร์หน่อยอะค่ะ มันเหมือนแบบไปทิ้งของเก่าไว้ก่อน แล้วก็ไป reset ใหม่ เหมือนคัดแยกขยะค่ะ ไปปรับจูนกันหน่อย แล้วก็ค่อยนำมาปรับแต่งกับสิ่งที่เรามี และสิ่งที่เราเป็น แล้วทุกอย่างมันก็จะคมชัดขึ้น สิ่งสร้างสองก็คือ สันติเจดีย์มหาศรีจักรวาลค่ะ เจดีย์นี้แอดมินก็เล่านิทานไว้แล้วว่าความเป็นมามันยังไง ก็นิทาน ย่อๆนะคะ ประมาณว่าเจดีย์นี้ตั้งอยู่ที่ใจกลางจักรวาล แล้วก็เป็นสถานที่ จัดเก็บพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ในทุกๆจักรวาลค่ะ ไม่ใช่แค่จักรวาลเดียวนะ ทุกๆจักรวาล จะเก็บไว้ที่นั่น ประดิษฐานอยู่ที่นั่นค่ะ แล้วก็มีองค์มหาเทพ ครอบครัวองค์มหาเทพทั้ง6 ดูแลรักษาอยู่ ในเจดีย์นั้นค่ะ ก็เป็นพระพรหมพระศิวะ พระนารายณ์ แล้วใครอีกอ่ะแอดมินจำชื่อไม่ได้ แล้วภายในเจดีย์นั้น ก็แบบกว้างใหญ่มาก ไกลสุดลูกหูลูกตา เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ส่วนไหนของเจดีย์ค่ะ แล้วคนที่จะเข้าไปในเจดีย์นั้นได้ ต้องเป็นเครือญาติของทั้ง6มหาเทพนี้เท่านั้น ไม่รู้จะพบไหนชาติไหนล่ะคะ มันต้องเคยสักชาติแหละเนาะ สิ่งสร้างสันติเจดีย์มหาศรีจักรวาล ที่จังหวัดอุบลที่เรากำลังสร้างช่วยกันสร้างเนี่ยค่ะ มาเชื่อมโยงกันกับเจดีย์จริง มันเหมือนเป็นเสาโทรเลขอะ <laughs> มันเหมือนเป็นเสาโทรเลข เสาสัญญาณ ก็หลักๆเลยที่แอดมินประทับใจคือ ถ้าเกิดเราสร้างเสร็จสถานที่นี้จะช่วยให้พวกเรา มันจะเอื้อเราในการปฏิบัติธรรมได้เร็วมาก สิ่งสร้างที่3เป็นองค์พระจักรพรรดิองค์ใหญ่ค่ะ เป็นปางโปรดสามแดนโลกธาตุ แอดมินน่าจะพูดชื่อถูกนะคะ ก็เป็นงานของครูบาอาจารย์ค่ะ พวกเรามารับช่วงต่อ หลักๆนะสถานที่เลยจะมีสิ่งสร้างสำคัญสำคัญ 3 อย่างเนี่ยค่ะ อย่างย่อยๆแอดมินไม่ได้พูดถึงนะคะ เช่น เรือนชายหญิง หรือไม่เป็นอะไรนะ เรือน รองรับภัยพิบัติอะไรอย่างนี้ ค่ะ ก็จะมีอยู่ด้วยเหมือนกัน ด้วยตัวสันติเจดีย์มหาศรีจักรวาลนะคะ ก็จะเป็นที่น่าสนใจของชาวจักรวาลมากๆ เพราะว่า มันมีแค่หนึ่งเดียวในจักรวาล ในอนันตจักรวาลเลยก็ได้ เพราะว่า ตรงนั้นเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทุกๆจักรวาล ไว้ที่นั่น ก็เสมือนอริยสถาปัตย์ชั้นสูงเลยล่ะค่ะ ไม่ให้น่าสนใจได้ยังไงคะ แล้วเอามาตั้งที่ โลกของเรา บนแผ่นดินไทยของเรา เป็นใคร ใครเขาก็อยากรู้อยากเห็นนะคะว่า ใครทำอะไรที่ไหนยังไง แล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ใช่ไหมคะ มันก็สื่อในตัวของมันเองอยู่แล้วว่า เราพร้อมที่จะเลื่อนระดับ เราพร้อมที่จะเปลี่ยน เราพร้อมที่จะพัฒนา เราคู่ควรที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปต่อ คงไม่ต้องอธิบายเยอะ ค่ะ แค่ลงมือทำกันก็พอ เดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์กันนะคะ แล้วสถานที่ตั้งหลักของใคร ก็สถานที่ตั้ง อยู่ๆพระอาจารย์ท่านธุดงค์ไป แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งถวายที่ให้5ไร่ ที่จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหาร คลิปที่แล้วแอดมินพูดอำเภอผิด ถ้าปัก GPS ให้ผิดอีกต่างหากค่ะ ต้องขออภัยนะคะ คนที่ใช่มันไม่ง่าย ส่วนเรื่องสถานที่ตั้งนะคะ ก็แอดมินเล่าเป็นนิทานนะคะ พระอาจารย์ท่านธุดงค์มา แล้วครูบาอาจารย์ไปบอกใน อีกมิติหนึ่งอะค่ะ ก็ให้กลับอีสานได้แล้ว ท่านก็ธุดงค์มาถึงจุดนั้นก็มี ครอบครัวหนึ่งถวายที่ให้สร้างวัด5ไร่ พระอาจารย์เห็นแบบนั้น ท่านก็เลยถือโอกาสที่จะสร้างสิ่งนี้ค่ะ ที่ท่านได้ไปรู้ไปเห็นมา เพราะว่ามันจะเกิดประโยชน์กับวงกว้างมากๆ กับโลกอย่างน้อยก็ประเทศไทยของเรา พอเขาถวายที่ให้ ท่านก็ตรวจดูว่า ทำไมครูบาอาจารย์ถึง ชี้ให้มาที่นี่ ก็ได้รู้ว่าตรงนั้นเป็นทั้ง เมืองเก่าแล้วก็เป็นทั้งวัดเก่า เมื่อหลายยุคหลายสมัยพันกว่าปีที่แล้ว ทั้งพลังงานหลายๆอย่างตรงนั้น เยอะมาก รวมถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ก็ มีผู้สำเร็จอรหันต์ตรงนั้นก็เยอะเหมือนกันค่ะ หลายๆยุคสมัย สิ่งนี้ไม่ต้องเชื่อค่ะ ไปพิสูจน์เอา แต่สิ่งหนึ่งที่แอดมินสามารถถ่ายคลิป แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ดูได้ เป็นคลิปปรากฏการณ์ธรรมชาติพระอาทิตย์5ดวงค่ะ แต่ตรงที่แอดมินอยู่ แอดมินเห็นแค่4ดวง ตรงที่เขาเห็น5ดวงอะค่ะ เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เป็นจังหวัดติดกัน อำเภอก็ห่างกันประมาณ90โล อำเภอกันทรลักษ์ ใช่ไหมคะ แอดมินน่าจะพูดชื่อถูกนะ ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่แอดมินแจ้งกับ ผู้ร่วมเดินทางว่า พอเราเสร็จงานแล้วเราจะไปกราบหลวงปู่ท่านหนึ่งที่อำเภอนั้น หลวงปู่ท่านหนึ่ง ท่านอยู่ที่อำเภอนั้นค่ะ แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้ไปกราบท่าน เพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกลับไปก่อน แอดมินนี่หูดับค่ะ แล้วแบบมันเงียบสงบบริสุทธิ์มาก มันเหมือนแบบเราอยู่ในนั้นแค่2คน ตอนนั้นณนาทีนั้นนะคะ แอดมินอยู่2คนกับ พี่คนหนึ่งที่เขาไปจากทางช่องเนี่ยแหละค่ะ เขาเดินทางมาจากใต้เลยนะ แล้วก็นั่งรถไฟไปเพื่อที่จะไปที่นั่นให้ได้ น่าประทับใจมากค่ะ แล้วขณะที่แอดมินกำลังถ่ายคลิป พระอาจารย์ก็เดินโผล่ออกมา ท่านกลับมาจากบิณฑบาต มันก็เลยได้ภาพที่แบบ งดงามดีเหมือนกัน ส่วนพี่ที่มาจากใต้พี่พีค่ะ คนนี้ตาในเขาเปิดให้เห็น พี่พีเขาก็บอกว่าเห็นดวงวิญญาณหลากหลายสีเลยเขามาคือวันนั้น
ร่วมโมทนา
เวลาประมาณ 7 โมงค่ะ 7 โมงเช้าในวันที่13 มิถุนายนกำลังจะกลับบ้านกัน ก็เลยจอดรถลงไปเอาไหว้ที่แท่นพระไปจุดธูปเพื่อที่จะอธิษฐานขอพร ตามแบบฉบับผู้ร่วมสร้างอะค่ะ แอดมินส่งให้ทุกๆคนที่ร่วมสร้างเราจะขอได้1ข้อ วันนั้นแอดมินก็ขอ1ข้อค่ะ แล้วจังหวะเดียวกันกับ เจ้าของที่เขาถวาย ที่ให้สร้างค่ะ เขาก็ตั้งใจจะมาส่งเราเหมือนกัน ก็เจอเจ้าหนูน้อย กับคุณแม่ของเขา เจ้าหนูน้อยนี่เป็นเด็ก9ขวบ 7ขวบ 9ขวบค่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์และก็จะมีหน้าที่ตามแบบฉบับที่โดนส่งให้มาทำงานค่ะ เขาจะเป็นเด็ก แต่ไม่เหมือนเด็ก เขาดูเป็นผู้ใหญ่ นิ่งสงบ เราก็มีเวลาคุยกับเขาสักพักหนึ่งแอดมินก็เล่าเรื่องที่แอดมินไม่ได้หลับไม่ได้นอน ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเพราะว่าหลังจากเพื่อนๆทางช่องกลับกัน ก็มีเวลาที่จะ ได้เจอกับเพื่อนๆต่างมิติก็ทำให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ ก็เลยได้เล่าให้ครอบครัวเจ้าหนูน้อยแล้วก็คุณแม่เขาฟัง พอเราคุยกันเสร็จแอดมินก็พอจุดธูป เรียบร้อยแล้วนะคะแอดมินก็ หนูน้อย ให้หนูน้อยอวยพรให้ด้วย เราก็อยากลองนะคะ ก็อยากลองเรื่อง ธรรมชาติเรื่องของพลังงาน พอได้ที่แล้วพวกเราก็ใส่เต็มนะคะพลังงานศักดิ์สิทธิ์หนูน้อยเขาใส่พลัง รวมพลังกัน แล้วก็แยกย้ายกันเพราะว่าเขาต้องไปโรงเรียน ในระหว่างที่พวกเรากำลังขับรถ จะขับรถออกมาจากสถานที่อะค่ะด้วยความอาลัยที่บอกว่ายังไม่อยากกลับเลยเพราะว่าบรรยากาศมันดีอากาศมันดีมากๆมันไม่เหมือนอยู่ในโลกมนุษย์เลยค่ะ <laughs> มันเหมือนอยู่คนละโลกมันเหมือนอยู่คนละมิติ ในจังหวะที่เราเคลื่อนรถออกมากัน พี่พีเขาก็หันไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีท้องฟ้าทำไมมันเป็นแบบนั้นมันเป็นจุดสายรุ้งเป็นจุดๆและทีนี้เราก็จอดรถว่าเฮ้ยเราไปถ่ายรูปกัน และทีนี้พอเราลงไปดูสายรุ้งเป็นจุดรุ้งค่ะ เป็นปล่องออกมา มันก็เริ่มขยายใหญ่ขยายใหญ่ขยายใหญ่พอเราถอยหลังไปดูไกลๆดูไกลๆเฮ้ยมันมีพระอาทิตย์ 3ดวงดูรอบๆดูรอบๆ4ดวงอะไรเงี้ยค่ะ จังหวะเดียวกันพระอาจารย์ก็เดินเข้ามา จากกลับจากบิณฑบาต จังหวะเดียวกันที่เจ้าหนูน้อยกับคุณแม่เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเพื่อที่จะไปส่งไปโรงเรียน มันเป็นภาพที่แบบประทับใจแล้วก็งดงามมากค่ะณนาทีนั้นนะคะพวกเราเหมือนอยู่ในโดมอะไรสักอย่างหนึ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าพระอาทิตย์ 3-4 ดวง 5 ดวง คือแอดมินพยายามถ่ายรูปมาให้ได้แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ตรงกลางเรามองขึ้นไปบนฟ้า มันเป็นลักษณะ ตาข่าย แล้วมันก็เป็นเส้นเส้นแสงที่แบบเป็นแสงกระทบ ที่แสงมันกระทบกันนะคะแล้วก็เป็นเส้นเมฆที่แสงกระทบมันสวยมาก แล้วมันเป็นลักษณะที่เป็นรูปทรงเรขาคณิต มันสลับซับซ้อนเรียงกันไปเรียงกันมา มันสวยมากค่ะมันเหมือนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างซึ่งแอดมินก็ไม่รู้ แอดมินได้แต่มองพยายามที่จะจำ แต่มันจำไม่ได้ ถ้าถ่ายรูปมาเต็มๆแบบนั้นมันมองไม่เห็นค่ะมันจะติดแค่แบบบางช่วงซึ่งไม่เห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ ในวงตะข่ายวงโดมที่เราอยู่ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดมองทางอื่นเนี่ย เราจะเห็นเป็นรูปตามนั้นนะคะ เป็นพระอาทิตย์ที่แบบเป็นรูปทรง ก็เป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นดีค่ะ ชีวิตนี้มีอะไรแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ ก็มาทราบกับพระอาจารย์ที่หลังว่าอ๋อเป็นรูปทรงของสันติเจดีย์มหาศรีจักรวาล ที่เรากำลังจะสร้าง พระอาจารย์ก็บอกว่าเบื้องบนเขาอนุมัติ เขารับทราบ และเขาก็อนุญาตให้เราสร้าง เขาสนับสนุน ทีนี้ล่ะค่ะ เราล่ะค่ะ หาเงินสร้าง เพราะว่ามันตั้งอยู่ที่โลกเรานี่ค่ะ ตั้งอยู่ในประเทศเรานี่ค่ะ ก็มีแต่ชาวโลกเท่านั้นที่จะได้มาใช้ งานสร้างมันก็เลยกลายเป็นของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ก็ส่งบททดสอบมาให้เรานะคะ ในช่วงยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้ ถ้าใครไม่เดือดร้อนมากก็ช่วยๆกันนะคะ ให้มันเสร็จ เพราะว่าพวกเราจะได้ไปใช้กัน มันอยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสอย่างที่แอดมินสัมผัสมา ค่ะ ก็ไม่ใช่แอดมินคนเดียวค่ะ คนที่ไป ถึงจะไม่ได้อยู่ข้ามคืน และกลุ่มที่อยู่ข้ามคืน ทุกคนได้อะไรบางอย่างกลับไป ทุกคนได้รู้ได้เห็น ผู้โอนร่วมสร้างนะคะ บัญชีเดิม ส่งสลิปแล้วก็ชื่อให้แอดมินด้วย เพราะว่า แอดมินอยากจะ ให้ผู้ร่วมสร้างทุกคนนะคะ ได้ไปใช้สถานที่ก่อน ได้ไปตึง ได้ไปปรับไปจูน เพื่อตัวของตัวเองก่อนนะคะ ไปรู้ไปเห็นไปใช้พื้นที่ ไปชื่นชมผลงานของตัวเองนะคะ ส่วนงานสร้างอัปเดตไว้ที่เพจ อริยสถาปัตย์สถาน นะคะ สันติเจดีย์มหาศรีจักรวาล แอดมินจะอัปเดตงานสร้างที่นั่น จะได้ไม่มาปนกันที่ Key of Life เนาะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่2ที่จะแจ้งนะคะ มันเป็นจังหวะเหมาะเจาะ ในครบรอบ 2 ปีของ Key of Life พอดีค่ะ น่าจะสักประมาณวันที่ 15 16 17 ประมาณนี้ค่ะ มันเหตุการณ์มันก็ต่อเนื่องกัน แอดมินก็อึ้งทึ่งหายไปเลย ก็ช่วงนี้ปรับจูนตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะได้กลับมาสมดุลเหมือนเดิม ก็มีของขวัญนะคะ มีของขวัญมาให้ เป็นการ์ด การ์ตูน ก็คือแอดมินทำให้ฟรีค่ะ อย่าคิดว่าเป็นการ์ตูนแล้วมันดูไร้เหตุผลนะคะ มันอาจจะเป็นใบผ่านทางอะไรบางอย่างก็ได้นะ ที่มันไร้เหตุผลเหมือนกัน ใช่ เราไม่มีเหตุผล เรามีแค่ความรู้สึกให้ ค่ะ ส่งรูปทาง inbox page นะคะ ถ้าเกิดส่งรูปมาแล้ว แอดมินยังไม่เปิดอ่าน 1 วัน 2 วัน ก็ไม่ต้องตกใจ แอดมินเปิดตามคิวนะคะ เพราะจะได้ไม่งง คนนั้นทักไป คนนี้ทักไป แอดมินก็ไม่ได้เปิดนะคะ พอข้อความเข้าเพจเยอะๆ มันเริ่มรวนค่ะ แอดมินจะเริ่ม error กิจกรรมสิ้นสุดวันที่ สำหรับของขวัญการ์ดนะคะ กิจกรรมสิ้นสุด 15 กรกฎาคมนะคะ ถ้าช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันนะ ส่งรูปไว้เลย ส่งรูปไว้ บางคนทักมา สวัสดีค่ะ ส่งรูปได้ไหมคะ เสียสิทธิ์ไปแล้วต้องไปเริ่มต้นใหม่ ต้องไปต่อท้ายแถวนู่นน่ะ ส่งรูปมาเลยค่ะ จะพิมพ์อะไรมาก็ได้ แต่ว่าต้องส่งรูปมาด้วย ใครทักมาให้แอดมินทำให้ หลังวันที่ 15 แอดมินจะเก็บตังค์แล้วนะคะ แอดมินจะเอาตังค์ไปสร้างเจดีย์แล้วนะ ใครอยากมีงานศิลปะที่เป็นชิ้นเดียวในโลก แถมเป็นรูปหน้าตัวเองด้วย ส่งมานะคะ แล้วก็ฝึกอดทน ฝึกรอคอย ใครต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม แอดมินรับนะคะ เรามาสร้างกัน สักชาติหนึ่ง เรามาเพื่อสิ่งนี้ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ลองทำให้เสร็จในชาติกายนี้ ดูสิ มาพิสูจน์ด้วยกัน มาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันค่ะ เราจะขับเคลื่อนต่อ เราไม่หยุดแค่นี้ ก็เพราะว่าเราคู่ควร รักเสมอค่ะ